ตัวเกมประกาศกำลังที่จะปรับสมดุลเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองครับในวันที่ 14 นี้ครับหรือวันจันทร์ครับเนื่องจากว่าสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เนี่ยแปลกมากเพราะเกมไม่อัปเดตหาอะไรเลยครับมันอัปเดตแค่วันพฤหัสวันเดียวเท่านั้นเองแค่วันเดียวเลยนะ ปรับมาเป็นบอสแล้วตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันน่าจะเอา EX เข้ามาส่วนตัวผมคิดอย่างนั้นนะมันน่าจะเอาเข้ามาแหละแล้วก็ที่เราคุยโผกันนะตอนนี้มีโอเด้งใช่ไหมมีเซโต้มีลูฟี่หลักๆอ่ะหลักๆก่อนหลักๆอ่ะแค่3ตัวนี้แล้วทีเนี้ยพออีเวนต์มาแบบนี้โอเคก็เซโต้น่าจะไม่มีอะไรต้องถามแล้วล่ะนะก็น่าจะเป็นเซโต้นั่นแหละโอเคเดี๋ยวทีเนี้ย ทำไมเราต้องมาคุยก่อนเนื่องจากว่าไอ้ buff ตัวละครอะไร buff แบบไหนเนี่ยผมทำคลิปไปหมดละดังนั้นผมจะไม่ ขออนุญาตว่าจะไม่พูดซ้ำแล้วกันนะตอนนั้นคือผ่านไปเลยแต่ที่เราจะมาคุยกันในรอบนี้คือผมรู้สึกมีอะไรแหม่งๆอยู่ตรงที่ว่าปกติเกม buff คุยก่อนปกติเกม buff เนี่ยมันจะ buff เดือน3กับเดือน10ซึ่งเกมมันเป็นการ buff แบบยังไงวะเฮ้ยไม่มีแบบอะไรอะ buff เพื่อเรียกเงินคนเช่นสมมุติว่าผมลองยกตัวอย่างก่อน อาคาอินุสมมุติว่าถ้าหากไม่ buff และตัวละครมาเพื่อนๆว่าจะมีใครสุ่มไหม ไม่มีอยู่แล้วเห็นป่ะหรือเซตโต้ถ้าเอามาตอนเนี้ยถามว่าคนจะสุ่มไหม แม่งก็ไม่สุ่มถูกไหมคือน้อยมากมันจะมีแต่คนสะสมยกเว้นแต่แบบ buff แล้วแม่งเล่นได้ใน meta นั้นเนี่ยคนถึงจะยอมสุ่มมันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมต้นปีคนยอมสุ่มอาคาเพราะมันเอามาตบกราฟได้ไงให้ชัดเจนถึงตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมีหลายๆคนบอกเนี่ยโอเด้งมีสิทธิ์ผมบอกเลยยากมากเพราะว่าโอเด้งที่เป็นไฮไลท์ของมันคือเลือดเหลือ1ตลอดเวลาแม้ว่าอยู่ในธงศัตรูแต่ทีนี้มันมีปัญหาตรงที่ว่าคิซารุก็ฆ่าได้ คุซันก็ฆ่าได้แล้วเจอแม่งทุกเกมเลยผมเลยมองว่ายากมากถ้ามันจะ buff มานะยกเว้นมันต้อง buff แบบ อันอื่นขึ้นมาอีกเป็นไฮไลท์ของตัวละครนี้เท่านั้นซึ่งโอเด้งมันคือเลือดเหลือ1ไงมันคือไฮไลท์ของมัน แล้วไฮไลท์ของมันแม่งโดนตบเป็นที่เรียบร้อยผมเลยมองว่าถ้ามัน buff มาเนี่ยแม่งก็ไม่น่าเล่นอยู่ดีอะไรอย่างนั้นนะครับผมเลยอยากย้ำที่ตรงนี้ก่อนว่าไอ้รอบนี้ที่มันอาจจะมีอะไรแหม่งๆก็ตรงที่ว่าตามปกติเกม buff เกมมันจะแค่โพสทวิต เกมมันโพสทวิตก็เหมือนกับรอบที่ผ่านๆมาแต่ปกติคือมันจะประกาศตรงนี้เลย เพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมเข้าเกมปุ๊บปึ้งตอนที่ประกาศนี่นะเดี๋ยวเราจะประกาศตัวละคร buff วันที่เท่านี้ buff 1 2 3 4 6 7 8ก็ว่ากันไปใช่ไหมแต่รอบนี้แม่งแปลกคือว่าแม่งเสือกมาบอกใน X เลยว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันน่ะจะ buff แล้วนะเฮ้ยคือมันไม่มีปกติมันไม่มีแล้วมาหน้าแบบนี้ผมว่าแปลกๆแล้วก็ในการ buff ปกติแล้วเนี่ยเดือน10กับเดือน3ซึ่งตอนนี้มันครึ่งเดือน7เท่านั้นเองคือผ่านมา 3-4 เดือนหลังจาก buff อาคานะ 3-4 เดือนเฮ้ย buff อีกแล้วเหรอคือทีเนี้ยทำไมต้องคุยเพราะว่ามันอาจจะมีอะไรแหม่งๆตรงนี้ครับปกติแต่ก่อนเกมจะ buff ปีละรอบแล้วพอมาปีถัดมาเนี่ยแม่ง2รอบ รอบหลังจากนี้นะอาจจะ3รอบก็ได้ที่บอกแม่งๆนะก็คือ1เกมอาจจะเพิ่มในการ buff ครับซึ่งตัวละคร EX แต่ละตัวที่มันจะเล่นไม่ได้อะถามว่ามันมีหลายตัวไหมที่ควร buff อ่ะอันนี้เราก็ไม่เถียงกันเอาว่าตัวไหนควร buff บ้างโอ้โหแน่นอนพ่อ แม่เอสยามาโตะโซโลคือมันหลายตัวมากแล้วถ้า1ปีอะ buff แค่2รอบมันอาจจะไม่พอ เกมมาเลยเอ้ย buff 3รอบดีไหมอันนั้นคือประเด็นแรกกับประเด็นที่2คือว่า ทุกๆครึ่งปีอะช่วงเนี้ยเดือนเนี้ยของปีหน้า อาจจะเป็นแบบนี้อีกก็ได้งงป่ะมันอาจจะเป็นแบบกิจกรรมใหญ่ขึ้นมาเลยเบื้องเดือน7กู buff EX นะอันนี้เราไม่รู้ครับซึ่งเรายังไม่รู้จริงๆครับว่าเฮ้ยมัน buff อาจจะ buff ทีเดียว4ตัวเลยก็ได้อันนี้เราไม่รู้นะแต่เชื่อว่าไม่น่าทำแบบนั้น <laughs> ส่วนตัวเชื่อว่าไม่นะก็ไม่แน่แล้วกันเอาว่าเราไม่ใช่ GM เนาะผมเลยอยากบอกว่ามันแหม่งๆก็คือข้อนี้นั่นแหละครับชัดเจนยังแล้วถามว่าเฮ้ยถ้า buff มาแล้วมันยังไงต่อไอสิ่งที่ผมกลัวมันก็มีอีกเช่น เอาเป็น อาคาแล้วกันเอาล่าสุดแล้วกันคือมัน buff มาแล้วอ่ะเพื่อนๆเห็นใช่ไหมว่ามันเล่นได้ไม่นาน เกมทำแบบนี้เสมอนะไม่ใช่แค่รอบแรกผมบอกเลยเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยของปีที่แล้วอ่ะ ยามาโตะมันก็ทำ buff ปุ๊บแป๊บเดียวใช่ไหมแป๊บเดียวเล่นไม่ได้เลย buff ก่อนที่คุซันจะมา พอคุซันมาปุ๊บเห็นใครเล่นยามาโตะไหม เห็นไหมเงียบกิ๊บ ผมเลยมองว่ามัน buff แบบนี้มันอาจจะไม่ดีหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะส่วนตัวผมมองงั้นแหละนะ คือแบบมึง buff มาก็รู้อยู่แล้วว่า buff มาแป๊บเดียวแม่งก็เล่นไม่ได้อ่ะหรือเหมือนไคโดตอน buff มาช่วงแชง เฮ้ยไคโดแม่งก็รับมือแชงได้นะเห็นป่ะคือรับมือแชงได้ดีเลยแหละแชงขาวนะแล้วถามว่าหลังจากนั้นอ่ะตอนกราฟมามันก็เละเห็นป่ะดังนั้นเนี่ยคือคนมันเริ่มจับไต่ได้แล้วไหมว่าแต่ละตัวที่ตัวเก่า buff มาให้เล่นได้อ่ะส่วนใหญ่มันเล่นได้แค่ เดือน2เดือน3เดือนอ่ะ หรือว่าเล่นจนกว่า EX ใหม่จะมาพอ EX ใหม่มาปุ๊บแม่งโดนตบทุกตัวเลยอ่ะผมเลยไม่รู้ว่าหรือรอบนี้มันจะมีอะไรแปลกๆหรือเปล่าอันนี้คือผมเลยแบบแหม่งๆไงก็เลยมาบอกเพื่อนๆแล้วกันถือว่ามาประกาศบอกด้วยแล้วกันนะว่า14นี้นะครับก็คือวันจันทร์เตรียมตัวได้เลยซึ่งสัปดาห์นี้ผมมองว่าแปลกอีกคือปกติ1สัปดาห์เกมมันจะอัปเดต3รอบโดยรอบแรกอาจจะเป็นตู้อะไรว่าไปแล้วมีใหญ่อ่ะ1รอบเห็นป่ะ แต่ทีเนี้ยแม่งใหญ่เลยรอบเดียวปึ้งจบเลยแล้วแม่งไม่อัพอะไรเลยเพื่อนๆลองดูดิทั้งสัปดาห์อัพแค่วันพฤหัสวันเดียวเนี่ยทีเดียวเลยบึ๊บบึ๊บเดียวแล้วหายเลยไม่มีอีกเลยนะ ผมเลยแบบ หรือมันมีอะไรแปลกๆวะโอเคก็ถือว่าเราก็ไม่รู้นะว่ามันจะมีอะไรแต่ที่เหลือก็ค่อยว่ากันมาเดี๋ยวขอแทรกเพิ่มพูดสักเล็กน้อยแล้วกันในเมื่อเราเห็นนะตอนนี้ยังไงก็น่าจะเป็นเซโต้ หวังว่าเพื่อนๆน่าจะเห็นตรงกันนะหวังว่าเฉยๆนะส่วนใครคิดว่าเป็นตัวอื่นอ่ะก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับส่วนเซโต้ buff ตรงไหนจริงๆเนี่ยโดยเบื้องต้นอ่ะ ส่วนตัวผมว่า patch นี้มันเล่นได้แล้วแหละถ้าถามผมนะแค่นี้มันก็เล่นได้อยู่ละเจอคิซารุนะมันก็เล่นได้แล้วแหละแต่ถามว่าเฮ้ยมันจะเล่นได้มากกว่านี้ไหมเนี่ยมันก็อยู่ที่อาจจะเพิ่มระยะของสถานะเสริมแกร่งไหมเพราะมันแค่15วิแล้วก็ย่นอันนี้อาจจะเป็นสัก30วิอ่ะอันนี้เป็นสัก25วิมันก็จะใช้ได้แบบต่อเนื่องพอดีพอดีแค่นี้ก็พอละเพราะตราบใดก็ตามที่ใช้ skill ที่1อยู่มันก็รับมือได้ครับแต่มันก็จะมีปัญหาอยู่ดีอันนี้ผมพูดดักไปเลยนะสมมติว่าถ้ามัน buff มาจริงสิ่งที่เซโต้มีก็คือว่า มีผลซัดปิว อันนี้ชัดเจนอยู่ละแต่โล่ตัวหน้าซัดปิวมันจะไม่มีผลแล้วไงเนี่ยคือปัญหาละอย่างไอโบเอ้ยเซโต้ก็ยังพอรับมือได้โอเคเอ้ยเซโต้มีอีกอย่างด้วยเติมเกณฑ์ไม่สนธงไม่สนคนอันนี้ก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับอันนี้คือ rate ปกติมากและอันเนี้ยน่าจะเพิ่มระยะเวลา skill แล้วก็ลด cooldown ลงเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของเนี่ยตีพวกพลังพิเศษตรงเนี้ยอาจจะเพิ่มไหม อาจจะเป็น5เอ้ยเป็น 10% เลยไหมเนี่ยเพิ่ม cooldown ตรงนี้นะอาจจะ 10% ไหมหรือว่า5เหมือนเดิมก็ได้แต่ว่าไปเพิ่มโจมตีตรงนี้ เพิ่มขึ้น30เป็น50ไหมถ้าเป็น50เอ้ยอันนี้แรงนะเห็นนะมันก็มีเท่านี้แหละส่วนอื่นๆมันจะเพิ่มอะไรได้ไหมเนี่ยผมก็มองว่ายากแล้วนะถ้าถามผมนะมันยากแล้วแหละเพราะว่าการเด้งเลือดของมันทุกครั้งในการซัดปิวมันคือไฮไลท์ของตัวเซโต้ ซัดปิวได้คือเด้งเลือดแต่ที่ผมกลัวนะผมอยากบอกย้ำว่าแล้วถ้าสายวิ่งตัวหน้ามันไม่โดนซัดปิวเลยล่ะเช่นคุณลองนึกภาพเป็นบูโน่ นึกภาพบูโน่ดีๆนะบูโน่ตอนดึงธงอยู่มันไม่โดนซัดปิวถูกไหม ถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะเซโต้จะเด้งเลือดกี่โมง และเซโต้เป็นตัวละครที่ ถ้ามันปั๊บมาแล้วเหมือนโซเหมือนไคโดเอ้ยอันนี้โอเคเช่นทุกครั้งที่โจมตีจะเด้งattack 3% เต็มที่50เห็นไหมแต่ว่ามันมีตีแรงขึ้นกับพวกกินผลไม้ปีศาจอีก30ได้นะเอ้ยถ้างั้นอ่ะบูโน่ก็โดนตีเข้าอันนี้โดนแต่ทีเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเพิ่มให้ไหมไงสมมุติถ้ามันเป็นตัวโล่ที่ไม่มี damage เลยโอ้จบเลยยิ่งซัดปิวไม่ได้ด้วยฆ่าไม่ได้เลยนะครับอันนี้คือฆ่าแทบไม่ได้เลยครับมันจะหนักมากครับเพราะว่าเลือดมันจะเด้งแค่ตอนซัดปิวแล้วถ้าซัดปิวไม่ได้เลยล่ะ ก็ฆ่าไม่ได้แล้วนะดังนั้นหมายความว่าอันนี้ผมขอสรุปแบบย่อๆเลยอะเซโต้ buff ยังไงให้เล่นได้คือจะต้องมี damage attack เพิ่มขึ้นมาครับแค่นั้นเลย เติมเกจไม่สนคนใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้ เพิ่มระยะ skill ลด cooldown แล้วก็เพิ่มในส่วนของ Attack เมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะหลักๆก็เพิ่มเท่านี้มันก็เล่นได้ละแพทปัจจุบันนะเพราะว่าแม่งจะตีแรงมากๆคิสรุมาในธงก็ตีได้ตีตายได้เหมือนกัน แต่ที่เหลือเนี่ยในการใส่ก็อาจจะเป็นแบบ ตี4เลือด4เกาะ1อะไรอย่างนั้นอ่ะขอแค่มีตี4อ่ะเพราะว่าคิสรุก็โดนตบได้เลยทันทีแต่ว่าทีนี้มันมีอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าลดความเสียหายไปแค่ 50% น่ะถามผมเนี่ยแพทปัจจุบันพอไหม ไม่พอครับ เพราะขนาดคิด 80 ยังไม่รอด มีคนทำคลิปแล้วนะครับว่ากันถึง 110% ถึกจริงถึกจริงๆ เราไม่ได้เถียงเว้ย แต่นั่นมันคือตัวละครคิดที่ทุกครั้งโดนซัดปิวมันจะเด้งเลือด ที่คิดโดนซัดปิว ตัวเองโดนซัดปิวเลือดจะเด้ง 30% เด้งกลับ แต่เซตโต้ไม่มีนะครับ หากไม่มีตรงนี้ แม้ว่าตรงนี้จะลดถึง 80 ก็ไม่มีผลครับ เพราะเลือดคุณก็จะลดอยู่ดี โดนตีจนตายไม่ต่างกับคุซันเลยครับ ที่เหลือก็เรียกว่ารอดูวันจันทร์แล้วกัน ถือว่าผมมาพูดแบบคร่าวๆนะว่า buff ยังไงให้มันเล่นได้ อ่ะก็คือเนี่ยไอ้ damage ตรงเนี้ยดีแล้วแหละ เท่านี้ก็ได้ แต่ขอแบบโดนซัดปิวแล้วเลือดเด้งด้วยได้ไหม โดนซัดปิวเลือดเด้งซัดปิวเขาก็เลือดเด้งเอ้ยอย่างนี้โอเค แต่ถ้าไม่มีเลยผมก็จะบอกว่าเซตโต้ก็เป็นอีกตัวที่ไม่น่าเล่น ยกเว้นแต่ว่าคุณจะทำ sup กองทัพเรืออ่ะโอเค ถ้างั้นก็ไม่มีทางเลือกครับ เพราะว่ากองทัพเรือเนี่ยเซตโต้มันก็คือ1ตัวในนั้น อันนี้ต้องยอมรับกันก่อนนะ มันมี5ตัว เนี่ย4เซตโต้คือ5แค่รออีกตัวหนึ่งมา แค่นี้ครบ6แล้ว เพื่อนๆก็สามารถทำ sup อย่างเงี้ยใส่6ตัวแล้วก็เล่นได้เลย ชัดเจนนะครับ โอเค ก็ถือว่าผมบอกเป็นคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะว่ามันจะอะไรยังไงเดี๋ยวเราก็ค่อยไปลุ้นอีก1ทีแล้วกันในวันจันทร์นะครับผม